สวัสดีครับ วันนี้ก็มาต่อของการลงทะเบียนเป็นผู้ขายนะครับ เมื่อคราวที่แล้วจะเป็นการลงทะเบียนสมาชิกนะครับ ก็การลงทะเบียนเพื่อเป็นผู้ขายนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ก็ดูด้านบนตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ ด้านบนขวามือนะครับ ก็จะเป็นชื่อของเรานะที่เราสมัครสมาชิกไว้เมื่อคราวที่แล้วนะครับ ก็ คลิกลงไปนะครับ ก็จะมีขึ้นมาสำหรับข้อมูลที่เราสามารถอัปเดตได้ก็จะมีหลาย ๆ รายการนะครับ ก็ถ้าเราจะลงก็เป็นการลงทะเบียนผู้ขายตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าคลิกตรงปุ่มสีแดงนี้ก็ได้นะครับ ก็ติ๊กลงไปที่ลงทะเบียนผู้ขายนะครับ แล้วก็มันจะพามาหน้านี้ก็ เริ่มลงทะเบียนผู้ขายใหม่นะครับ ก็จะมีหลายแบบก็คือเป็นบุคคลธรรมดา ก็ติ๊กไปนะ ก็เป็นบุคคลธรรมดา หรือว่าใช้เป็นนิติบุคคลก็ได้เหมือนกัน สำหรับ ไลน์ ไอ ดี ก็อันนี้ไม่บังคับนะครับ เราก็ใส่เป็นชื่อเป็นเบอร์โทรเราก็ได้ หรือ ไลน์ ไอ ดี เราก็ได้นะ เพื่อให้ลูกค้าสามารถที่จะ คลิกแล้วก็ติดต่อทาง ไลน์ เราได้เลยนะครับสำหรับเลขที่บัตรประชาชนนะครับ ตรงนี้ก็ต้องใส่นะครับ ก็ใส่เลขที่บัตรประชาชน สิบสาม หลักนะครับ ห้า หก สามหลักนะครับ แล้วก็ <coughs> โหลดรูปนะครับ รูปบัตรประชาชนของเรานะครับ ก็ตามรูปแบบเลยนะครับ ก็คือเป็นแนวนอนนะครับ เต็มบัตรนะครับ ก็ คลิกลงมาเพื่อโหลดนะครับ ตรงนี้ก็ คลิกมานะครับ แล้วก็ในส่วนของรูปถ่ายเซลฟี่นะครับ เมื่อสักครู่ผมลองทำไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ ก็อันนี้เอาใหม่นะครับ ก็เป็นตามตัวอย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็คือถ่ายรูปคู่กับบัตรประชาชนของเรานั่นเองนะครับ ให้ชัดเจนนะครับ ก็ เลือกเข้ามานะครับ ในส่วนของเซลฟี่นะครับ ก็เลือกมาแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็กรอกที่อยู่นะครับ ก็เป็นตามนี้นะครับ เป็นที่อยู่ของเราเอง แล้วก็ที่อยู่ ตรงนี้เลขที่นะครับ ก็ส่วนทะเบียนบ้านไม่จำเป็นนะครับ ก็ผ่านได้เลยนะครับ ก็คลิกถัดไป หลังจากคลิกถัดไปนะครับ ก็ขั้นตอนง่ายๆนะครับ ก็คือเลือกบัญชีธนาคาร เราจะเลือกแบงก์อะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่เลขที่ นะครับ เลขที่ บัญชีของเรานะครับ นะครับ ก็ใส่เลขที่ไปเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ต้องโหลด หน้า Book Bank เรานิดนึงนะครับ ตามรูปแบบตรงนี้นะครับ ก็ โหลดหน้า Book Bank นะ สมมติว่าเป็น Book Bank ไทยพาณิชย์นะครับ เราก็โหลดมา ตรงนี้เพื่อให้ขึ้นมาแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็คลิกตรงปุ่มถัดไปได้เลยนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็จะมีให้เลือกว่าเราเป็นผู้ขายทั่วไปหรือว่าเป็นเต็นท์หรือนายหน้านะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกอันไหนนะครับ ก็สมมติว่าเป็นผู้ขายทั่วไปนะครับ คลิกมาเรียบร้อยก็ ดำเนินการต่อนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นเบอร์โทรที่เราต้องพิมพ์เข้าไปนะครับ อันนี้ก็ สำหรับเบอร์โทรที่ถ้าซ้ำนะครับ ก็มันก็จะไม่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าไม่ซ้ำก็จะขึ้นเป็นตัวสีดำแบบนี้ แล้วก็ คลิกลงไปเป็นขอ โอ ที พี นะครับ ต้องอัปเดตขั้นสุดท้ายนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็ คลิกไปนะครับ ก็จะมี โอ ที พี ส่งไปที่เบอร์โทรที่เราระบุไว้นะครับ ก็เดี๋ยวรอ โอ ที พี สักครู่นะครับ ตรงนี้ ก็มาแล้วนะครับ เป็นเลขที่ ศูนย์ สอง สอง สาม หนึ่ง นะครับก็เรียบร้อยนะครับ อันนี้ถือว่าเสร็จสิ้นละนะครับ ก็จบเรียบร้อยนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นในส่วนของการลงทะเบียนเป็นผู้ขายนะครับ เราก็ลงทะเบียนเป็นผู้ขายเรียบร้อยนะครับ หลังจากนี้เราก็ต้องรอในส่วนของแอดมินอนุมัตินิดนึงนะครับ แล้วก็สามารถลงประกาศขายรถหรือว่าสินค้าของเราได้เลยนะครับ วันนี้ก็เป็นในส่วนของการลงทะเบียนเพื่อเป็นผู้ขายนะครับ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีคลิปดีๆ เทคนิคการลงทะเบียนหรือว่าการลงขายสินค้า หรือว่าการเลือกหมวดหมู่นะครับ ก็จะมีการอัปเดตให้ในครั้งถัดๆไปนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ